มิ้น นี่แกจะพูดเกินไปแล้วนะไม่มีสัมมาคารวะเอาซะเลย
นี่แม่ พี่เอกดูนี่สิกระเป๋าลดราคาสวยมาก พี่เอกพี่ดูอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ พี่ดูเก้าอี้นวดไฟฟ้าอยู่อ่ะ อยากซื้อให้แม่สักตัว เห็นแม่ชอบนวดมาก พี่ก็เลยอยากซื้อให้เป็นของขวัญหน่อยอ่ะ
ไหนดูซิตัวละเท่าไหร่ โห 80,000 กว่าบาทเลยเหรอเนี่ย
ไม่แพงเลยนะมิ้น ช่วงนี้ลดราคา 50% อยู่ด้วย
หนูบอกว่าหนูอยากได้กระเป๋าใบใหม่พี่ไม่เห็นสนใจเลย ที่ซื้อของให้แม่พี่จะใส่ใจขนาดนี้ทำไม
คุณก็มีกระเป๋าอะไรใบแล้วนี่ ส่วนแม่ผมอ่ะ ไม่เคยได้ใช้ของดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลย ผมก็เลยอยากซื้อให้เป็นของขวัญสักหน่อย
ซื้อบ้าซื้อบออะไรแพงขนาดนั้น คนแก่เขาใช้ไม่เป็นหรอกพี่ ถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบไม่กดเส้นให้แม่ อีกอย่าง มันถูกด้วย คนแก่ชอบใช้ แค่200-300เอง
แล้วของคุณไปเท่าไหร่
200,000 กว่าบาทเองพี่
ไม่ต้องแบกหรอกกระเป๋าใบละ 2-3 แสนอะไปเอฟในไลฟ์ไป ใบละ 200-300ก็พอ
อย่าให้หนูรู้นะว่าพี่ซื้อให้แม่หนูขายทิ้งแน่
แม่ ขอเงินหน่อยดิ
แม่ไม่มี
แม่ก็ขอกับพี่เอกดีพี่เอกมีตังค์จะตาย
เอกเขาก็ลำบากเดือนเดือนนึงเขาส่งมาให้เอาไปไหนหมด
ก็ผมไม่พอใช้อ่ะแม่ ถ้าแม่ไม่ขอ ผมจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา ฮัลโหลพี่เอก
ว่าไงวะเต๋อ
พี่รีบมารับแม่กลับไปเลยนะผมดูแลไม่ไหวผมเหนื่อย
เกิดอะไรขึ้นวะเต๋อ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอยังมีหน้ามาถามอีก ถ้าอยากรู้พี่ก็มาดูแลเองดิ
ไอ้เต๋อ นี่กูไม่ได้ให้มึงเลี้ยงแม่ฟรีๆนะเว้ย กูจ่ายเงินเดือนให้มึงทุกเดือน อีกอย่างไอ้คนที่มึงพูดถึงอ่ะเขาเป็นแม่เรานะเว้ย
ผมไม่สนอ่ะ ถ้าวันนี้พี่ไม่เอาแม่กลับไปเลี้ยง ผมจะเอาแม่ไปปล่อยไว้บ้านพักคนชรา
เต๋อ ถ้ามึงทำอย่างนั้นอ่ะมึงอย่าเรียกเขาว่าแม่อีก
กูไม่สนเว้ย
เต๋อ ไอ้เต๋อ
โอ้ย
แม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
จ้า
เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวให้กินนะครับแม่
จ้าลูก
นี่มันอะไรกัน เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงแม่ พี่ก็พาแม่เข้ามาอยู่ด้วยกันเลยเหรอ
พอดีน้องชายพี่อ่ะจะพาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา พี่เลยต้องพาแม่มาอยู่ที่นี่
แล้วใครจะดูแลแม่
ก็คงต้องหาคนมาดูแลแม่
พี่จะบ้าเหรอ ให้คนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ พี่ไม่กลัวของหายเหรอ สมองมีไว้คั่นหูจริงๆ
งั้นมิ้นช่วยพี่ดูแลแม่นะ
ไม่เอาอ่ะ หนูมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะ อีกอย่าง ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมที่จะหอบผ้าหอบของเข้ามาอยู่ตอนไหนก็ได้
แล้วมิ้นจะให้พี่ทำยังไงอ่ะ หาคนมามิ้นก็ไม่ให้ ให้มิ้นดูแลมิ้นก็ไม่เอา น้องชายพี่ก็ไม่ได้เรื่อง นี่ถ้าพี่มีเงินอ่ะ พี่คงไม่ต้องไปลำบากใครหรอก แต่นี่พี่ต้องออกไปทำมาหากินทุกวัน ถ้าพี่ไม่ออกไปทำอ่ะ เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
พี่ก็ไปจ้างคนแล้วเอาแม่กลับไปอยู่ที่บ้านนอกเลย
มิ้น นี่แกจะพูดเกินไปแล้วนะไม่มีสัมมาคารวะเอาซะเลย
นี่แม่
นี่คุณกล้าดียังไงจะตบหน้าแม่ผมฮะ
แล้วแม่พี่ตบหนูทำไม
จะไม่ให้แม่ตบได้ยังไง ก็คุณพูดจาไม่ให้เกียรติแม่ผมเลย เขาก็แม่คุณเหมือนกันนะ คุณไม่กลัวบาปกรรมบ้างเหรอฮะ
กลัวทำไม ตบมาตบกลับไม่โกง
นี่คือคำพูดและการกระทำที่สะใภ้เขาทำกันใช่ไหม
นี่แม่แกสอนมายังไง สันดานแกถึงได้ไฟต่ำขนาดนี้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคำพูดที่แกใช้เนี่ยมันใช้กับผู้ใหญ่เหรอ
แล้วแม่มีดีมาจากไหน
หุบปากเลยนะมิ้น ทำไมคุณไม่แสดงกิริยาวาจาแบบนี้ ก่อนที่เราจะเจอกัน ไม่งั้นผมคงไม่ต้องมาเจอผู้หญิงเร็วๆอย่างคุณ
นี่แหละคำโบราณเขาถึงว่า ดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ แม่เคยเตือนแกแล้วใช่ไหมเอกว่าผู้หญิงคนนี้มันไม่มีดีอะไรเลย แกก็ไม่เชื่อแม่ แม่รู้จักนิสัยแม่มิ้นมันดี ยังไงมันก็สอนลูกมันเป็นโจร ไม่ว่าลูกมันจะทำผิดสักกี่ครั้ง มันก็ยังว่าลูกมันอะทำดี สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่โจร
อย่ามาว่าแม่หนูนะ แม่หนูดีที่สุดในโลก ดีกว่าแม่คุณอีก ดีกว่าแม่หลายเท่าอีก
นี่ถึงขนาดนี้แล้วยังไม่สำนึกผิดอีกเหรอฮะ
พอสักทีนะมิน พรุ่งนี้เราไปหย่ากัน ผมจะไม่ทนผู้หญิงเร็วๆอย่างคุณอีกต่อไป
แต่ว่าพี่เอก
รีบไปเก็บข้าวของ แล้วไสหัวออกไปจากบ้านผมไป ไป
ได้ แล้วคุณอย่าเสียใจทีหลังนะ
เป็นไรไหมคะแม่
ไม่เป็นไรลูก